ขอเรียนเชิญ ดร.ผุสดีค่ะ กล่าวเปิดงานต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและแสดงทัศนะทางการพัฒนาการศึกษา ผ่านสายตาของผู้บริหารหน่วยงานราชการค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ต้องขออนุญาตสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ท่านอาจารย์ดรสมเกียรติคุณตะวันนะคะ ท่านผู้อำนวยการ สำนักวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและการกีฬาของกรุงเทพมหานครเอง และอีกหลายๆท่านนะคะ รวมไปถึงในที่นี้มีเพื่อนๆของ Fellow ของ Teach for Thailand ไหมมีเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ ผู้ที่มาสนับสนุนให้กำลังใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่มาด้วยเปล่า มีไหม หรือว่าโตเกินกว่าจะต้องรายงานคุณพ่อคุณแม่แล้ว ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณมากเลยที่ได้มีการจัดเวทีวันนี้ขึ้นนะคะ เอ่อเรา เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจ ถ้าจะมีวงเสวนาเรื่องอะไรหลายยกเว้นเรื่องพลังงานตอนนี้นะ เรื่องการศึกษาก็จะเป็นอีก อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากจะมี ส่วนร่วมมากเลย แต่คำถามก็คือ ผุสดีวันนี้อายุขนาดนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราไปพูดมากกันทำไมนะ ให้มันลงมือทำไปเลยดีกว่าทำไม่รู้ทำผิดทำถูกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครบังเอิญมารับผิดชอบดูแลเรื่องการศึกษา เวลามูลนิธิ Teach for Thailand แล้วมีเวลาน้องตะเนี่ยแล้วก็มีใครอีกนะคะพูดพูดเรื่องนี้นะคะพูดกันอยู่ตั้งนานนมกะเลนะคะ ก็เอ๊ะลุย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 ไปเลยดีกว่านะคะก็เลยบอกว่าคุยกับทั้งกรุงเทพมหานครที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และรวมกับทั้งสำนักการศึกษา ก็ลองดูนะคะแล้วก็พบว่าหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีแล้วเนี่ยค่ะสองภาคเรียนแล้วนะ ที่ติดตามดูเนี่ยชอบมากเลยโดยส่วนตัวนะ ชอบตรงที่ว่าหนึ่ง เอ่อไม่รู้ว่าจุดประสงค์อันนี้จะจุดประสงค์เบื้องหลักคืออะไรและเบื้องรองคืออะไรแต่สิ่งที่ชอบมากมีความรู้สึกว่า มูลนิธิ Teach for Thailand หรือโครงการนี้เนี่ย มันเป็นพลังที่จะสร้างผู้นำที่มีจิตวิญญาณ ที่เข้าอกเข้าใจถึงประชาชนในทุกเรื่อง เพราะน้องๆเหล่านี้เนี่ย Fellows เหล่านี้เนี่ยที่ไปสอนอยู่ที่โรงเรียนของกรุงเทพมหานคร ก็จะได้ไปสัมผัสในสิ่งที่ไม่เคยเห็นเลยในชีวิต ได้ไปเป็นผู้ที่เป็นพลังใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนน่ารักมากเลยนะคะเวลาฟังเขาเนี่ย ต้องยอมรับนะคะเด็กๆหลายคนที่เข้าโรงเรียนที่กทมนั้นเนี่ย หลาย น้องๆหลานๆต้องว่าอย่างนั้นนะคะหลายคนก็มาจากต่างที่ต่างทางกัน กรุงเทพมหานครไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นธรรมดาธรรมดาแต่มันเป็น อภิมหานครที่มีความหลากหลายมากที่สุดแล้วก็มีความไหวตัวมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะมีทั้งเรื่องของผู้ที่มาจากต่างประเทศนะคะคือ ถ้าทางมันจะจบไปซะแล้วแล้วก็จะมี เด็กๆที่มาจากหลากหลายมากนะคะจากชุมชนหลายประเภท คุณครูของกรุงเทพมหานครจะถูกท้าทายมากทีเดียวและถามว่ากรุงเทพมหานครนั้นอยากจะจัดการศึกษาแบบไหนที่จริงกรุงเทพมหานครโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยอยากจะให้การจัดการศึกษานั้น เป็นการสร้างหรือหล่อหลอมพลเมืองที่มีคุณภาพ คำนี้มันกว้างและมันเป็นนามธรรมมากถามว่าคือยังไงนะคะ ท่านก็จะไปปรับแปลอีกนิดนึงว่าอิ่มท้องสมองดีมีวินัยปลอดภัยโตไปไม่โกงเอาแค่นี้บอกว่าถ้าเผื่อจบป หก จากโรงเรียนกรุงเทพมหานครไปแล้วเป็นได้อย่างเงี้ยนะคะเอาดีใจเลยนะคะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ของอย่างเงี้ยก็เลยไปเป็นแนวทางที่ทำให้ คุณครูก็ดีศึกษานิเทศก็ดีสำนักการศึกษาของกรุงเทพมหานครก็ทำไปอย่างนั้น แต่เวลาหลังจากไปเยี่ยมโรงเรียนต่างๆแล้วเนี่ยก็ค้นพบนะคะหลายเรื่องหลายราวด้วยกัน เราจะฝันเฟื่องไปไกลมากแค่ไหน ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไรที่เราอยากจะให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพเนี่ยอิ่มท้องสมองดีมีวินัยปลอดภัยโตไปไม่โกงนี่คืออะไร ทำยังไงกันคะถึงจะทำได้ ถกประเด็นกันอยู่ด้วยเนี่ยคุณตะวันเป็นหนุ่มน้อยอีกคนหนึ่งที่ถกประเด็นกันอยู่เนี่ยค่ะเรื่องของการศึกษา คุณตะวันก็จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะไปค้นรีเสิร์ชมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้คนแก่ก็ต้องถามดูว่า ถามจริงๆเถอะเวลาเขาพูดถึงเรื่อง twenty-first century skills นี่นะคะหลายเรื่องด้วยกัน มีอันหนึ่งสองอัน entrepreneurship บ้างนู้นนี้บ้างนี้นั้นบ้างถามว่า มี skill ทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย แต่ไม่ได้เป็นมนุษย์ที่มีอารยะเนี่ย มนุษย์เหล่านั้นเนี่ยที่มี skill พวกนี้คืออะไร ในสายตาของผุสดีเนี่ยก็จะบอกว่าขอโทษนะคะใช้คำแรงสักนิดหนึ่งไหนบอกว่าขอโอกาสให้พูดก็เลยจะเล่าให้ฟังแล้วกันแบ่งปันความคิด ที่บางครั้งอาจจะสุดโต่งเราก็บอกว่าถ้าเผื่อ มีทักษะอะไรเยอะแยะแต่ไม่มีความเป็นมนุษย์ที่เป็นอารยะเนี่ยก็เท่ากับชิ้นส่วนของขยะเท่านั้นเอง แรงไหมแรงนะ แต่ว่าเนี่ยก็เลยท้าทายคุณตะวันไปว่า คุณตะวันลองไปคิดดูซิบริษัทอักษรเจริญทัศน์เนี่ยจะลองไปหาวิธีไหนดี กรุงเทพมหานครอยากได้คนอย่างเงี้ยแค่นั้นนะคะ ให้เป็นมนุษย์ที่มีอารยะ ทำไงกันดีอันนี้ก็คือโจทย์ จริงๆก็คงไม่ต่างอะไรกันหรอกค่ะตรงแถวๆนั้นอิ่มท้องสมองดีมีวินัยปลอดภัยโตไปไม่โกงเนี่ยนะคะวันนี้ต้องถามจริงๆว่าคนทุกคนเก่งกัน ท่านเคยได้ยินโครงการของท่านองคมนตรีดรเกษมวัฒนชัยไหมคะที่ คุณหมอที่เป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยคงจะทราบดี โรงเรียนคุณธรรมท่านบอกว่าสร้าง สร้างใครนะคะสร้างคนดีก่อนใช่ไหมคะ คนเก่งก็จะตามมา อันนี้ต้องกรุงเทพมหานครก็กำลังคิดอยู่เยอะเหมือนกันนะคะว่าจะทำยังไงเรียนเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือความเก่งเนี่ย เก่งไปแล้วไร้ประโยชน์เนี่ยมันไม่รู้จะเก่งทำไม มันเท่ากับชิ้นของขยะนะคะเป็นขยะชิ้นหนึ่งนั่นเองแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นคนดีแล้วก็ความเก่งทักษะต่างๆที่มีอยู่นั้นก็จะสามารถถูกนำไปใช้ในเรื่องที่ดีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่สังคมเราต้องการสิ่งที่กรุงเทพมหานครต้องการสิ่งที่ประเทศไทยต้องการและสิ่งที่โลกต้องการ เราต้องการสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหรอคะ Fellow ที่อยู่ในมูลนิธิ Teach for Thailand เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะเขาไม่เคยเห็นอะไรเลยเยอะแยะนอกเหนือเขาอยากจะไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆแล้วเนี่ยนะคะเขายังอุตส่าห์ตามเด็กๆไปดูด้วย ว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงเอ๊ะทำไมก้าวร้าว เราก็จะดูเฉพาะหน้าแล้วเราไม่มีเวลาใช่ไหมคะไม่รู้ว่าทำไม ตามไปดูที่บ้าน ก็พบว่าไม่มีแม้แต่จะเป็นห้องที่จะนอนที่จะมีฝาเลย นอนอยู่บนเก้าอี้แล้วคุณพ่อก็เมาแล้วก็เอาผ้าขาวม้าขึงเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาถึงได้ นึกออกว่าโอ้มันมีที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นหัวใจของคนเหล่านี้ Fellows เหล่านี้ ที่ได้มีโอกาสไปสัมผัส โดยส่วนตัวเชื่อว่าจะทำให้เด็กๆเหล่านี้เป็นผู้นำที่มีจิตวิญญาณ ที่นึกถึงคนตัวเล็กตัวน้อยในสังคม ไม่ว่าในอนาคตเขาจะเป็น ซี อี โอ ที่เป็นวิศวกร ไม่ว่าเขาจะเป็น ซี อี โอ ในฐานะสถาปนิกไม่ว่าเขาจะเป็น ซี อี โอ ในฐานะนักบัญชี หรือในฐานะอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะต้องดูแลองค์กรเหล่านั้นโดยส่วนตัวก็เชื่อมั่นว่าวิธีคิดของเขานั้นเขาจะแบ่งปันให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยทั้งหมด นี่คือสิ่งที่อยากจะมองเห็นไม่รู้จะเป็นไปได้ไหมนะคะ พูดกับคุณขอโทษนะคะคุณตะวันคือพอดีเราเพิ่งคุยกันล่าสุดนี้ก็เลยจะยกตัวอย่างมากหน่อยได้ลุกขึ้นพูดกัน ยกตัวอย่างอีกส่วนหนึ่งก็แล้วกันนะคะเช่น ธนาคารวันนี้ห้องนี้มีใครที่มีเส้นสายคุยกับท่านนายกได้ไหมคะ ยกมือหน่อยได้ไหมคะ <laughs> อาจจะท่านผู้ช่วย <laughs> รัฐมนตรี ที่ท่านพูดอยู่หลายเรื่องนะคะพูดอย่างบอกว่าเอ๊ะ สงสัยน่าจะต้องยุบกระทรวงศึกษาธิการหรือเปล่าไม่ทราบนะ ส่วนเอาจริง เพราะว่าอย่างนี้ค่ะหนึ่งเอ่อ เอาอย่างนี้ง่ายๆคุณหมอกรุงเทพมหานครอยากจะเป็นกบฏกับกระทรวงศึกษาธิการนี่ก็ ก็ลำบากนะไม่มีใครกล้าเลยนะ ที่คำว่ากบฏกบฏในที่นี้คือคือว่าจริงๆกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยประเทศไทยน่าจะมีเฉพาะ Board of Education ไหม แล้วก็คอยดูแลเฉพาะในเรื่องของ policy และอะไรแต่ต้องมีองค์ที่แข็งแรงแบบเล็กแต่แจ๋ว แล้วคอยส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับภาคประชาชนและภาคองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เขาอยู่ในพื้นที่เขาอยู่หน้างานเขารู้หมดว่าอะไรควรจะเป็นอะไร แล้วก็ไม่ต้องบอกค่ะเอ้ยเจ้าอยู่ประถมเจ้าต้องเรียน หนึ่งพัน ชั่วโมงนะคะ ฟินแลนด์ไม่ต้องเรียน หนึ่งพัน ชั่วโมงเลยแต่เขาออกมานะมีคุณภาพเยอะมากเลย มันก็น่าสงสัยดิฉันไม่เคยตั้งข้อสงสัย ว่าผู้ปกครองและคนที่อยู่ในพื้นที่เขาจะไม่มีหัวใจให้กับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้ลูกเขา ดิฉันไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อกระทรวงศึกษาธิการมีองค์ความรู้ ไปช่วยเขาอย่างนี้ค่ะทำให้เขาเข้มแข็งช่วยให้เขาทำเป็นทำให้เขาอะไรเยอะแยะไปหมดแต่ให้เขารับผิดชอบฉันคิดว่ามันจะไปได้ไกล คือกระทรวงศึกษาวันนี้มัน มันไม่ลดขนาดเลยนะมันใหญ่ขึ้นเยอะแยะเยอะแยะมากแล้วกว่าจะเคลื่อนทีก็เนี่ยเหมือนตัวที่เองมันเคลื่อนยากจะกระโดดตุ๊บตับตรงไหนก็กระโดดยากเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าอยากจะให้เร็วเนี่ยค่ะอยากจะให้หมุนเร็วอย่างน้อยที่สุดเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอยู่ในนี้เขาก็ต้องแข่งกันน่ะ ถ้าตรงนู้นทำดีตรงนี้ก็ต้องลุกขึ้นทำดีบ้างเห็นตรงนู้นทำดีเห็นตรงนี้ก็ต้องทำดีบ้างอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นอันนั้นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองถ้าเผื่อฝากไปถึงท่านนายกได้นอกเหนือจากกระทรวงอันนี้จะเป็นตัวอย่างของวิธีการคิดว่าทำไมมูลนิธิ Teach for Thailand ดิฉันถึงเชื่อว่าคุณค่าอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าท่านจะไปเป็นแบงค์เอ้ยเป็น ซี อี โอ ของแบงค์ วันนี้คนตัวเล็กตัวน้อยเป็นหนี้อย่างมหาศาลถามว่าทำไมถึงเป็นหนี้อย่างมหาศาลเมื่อก่อนไม่เคยสนใจนะคะแต่ไปอยู่กทมแล้วก็สนใจแล้วก็ตามดู เขาเป็นหนี้ที่เกิดจากความไม่เป็นธรรม ทั้งเรื่องของการคิดดอกเบี้ยและวิธีการหลายอย่าง ธนาคารเนี่ยขอโทษนะคะมีใครมาจากธนาคารไหมคะ มีไหม ถ้ามีก็ไม่เป็นไร ฟังความในใจก็แล้วกันนะคะ เขาจะ เอออะไรก็คิดสตังค์หมดนึกออกไหมคะ มีเงินอยู่แล้วไม่ได้ใช้เลยเขาก็คิดไปถอนไปเรื่อยๆนึกออกไหมคะเออคือวิธีคิดในคิดเพื่อกำไร แล้วถามว่าอย่างบัตรเครดิตเนี่ยใครใช้บ้างอย่าลืมตัวนะคะ ใครที่จ่ายเฉพาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนทุกเดือนนะคือท่านเป็นตายผ่อนส่งจริงๆ เพราะดอกเบี้ยเวลาท่าน ไม่จ่ายชำระเขาก็คิดดอกแบบผิดนัด แล้วไม่ได้คิดเฉพาะเดือนที่ท่านผิดนัดเดือนเดียวเขาคิดตลอดยาวเลย แล้วบอกมีประเทศไหนบ้างที่คิดอย่างนี้นะคะ เวลาที่ฉันอยู่ในสภาเนี่ยแก้ไขเรื่องของพวกนี้ไม่ได้เลยเพราะนักการธนาคารกล้ามใหญ่ที่สุด แก้ไม่ได้เลยจนกระทั่งเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาช่วยในเรื่องของ พระราชบัญญัติการทวงหนี้ก็ดีเรื่องของการค้ำประกันก็ดี เมื่อก่อนคนค้ำประกันนะคะ เขายกเว้นการใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์หมายถึงอะไรหมายถึงถ้าท่านไปค้ำประกันใครเนี่ย เขาจะเลื้อยไปเก็บสมบัติท่านหมดทุกเรื่องในโลกนี้แล้วมันเป็นธรรมไหมคะ ไม่เป็น เพราะฉะนั้นเราถึงหวังว่าวิธีคิดให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยเช่นแบงก์ออมสินและธนาคารธกสเนี่ย แบงก์ออมสินต้องช่วยดูแลคน ที่ ไม่มีสลิปเงินเดือน เขาบอกว่าจะให้หยุดพูด ที่ไม่มีสลิปเงินเดือน แล้วก็ เขาจะมีทางเข้าถึงที่ไหนให้เขากู้ได้ไหมสักหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไปซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวหรือไปซื้อ ที่ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้ไงคะเขาถึงต้องไปกู้นอกระบบ เสียดอกเบี้ยร้อยละสิบ ต่อเดือนมันคือร้อยละ ร้อยยี่สิบต่อปีถูกไหมคะ แล้วเขาจะรอดสันดอนได้ยังไงยากมากเลย แล้วไม่ค่อยมี haircut นะคะ มีแต่ body cut คือหมายความไปฆ่ากันเลยหรือไม่งั้นก็ไปตามตัวกันแบบนั้นนะนี่ของยกตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าเราไม่เข้าใจคนตัวเล็กตัวน้อยแล้วเราไปติดพันอยู่กับเรื่องของทุนนิยมมากๆเนี่ย มันเจ๊งลูกเดียว เพราะฉะนั้นการที่ การศึกษาที่ต้องจัดให้กับคนมันต้องสร้างวิญญาณของคนที่ให้เห็นอกเห็นใจคนอื่น เพื่อที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างสันติ ถ้าเราไม่มีความเห็นอกเห็นใจและไม่มีความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่มีมนุษย์ที่เป็นอารยะเนี่ยนะคะ เราตายลูกเดียววันนี้โซเชียลมีเดียของท่านเห็นไหมคะดิฉันเองไม่เคยใช้นะคะโซเชียลมีเดียเพราะรู้สึกว่า คนไทยโดยถัวเฉลี่ยเนี่ย ยังไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอดิฉันถือว่าการส่งสารแบบนั้นในบางเรื่องหลายเรื่อง ที่จริงมันมีประโยชน์เยอะในแง่อาชีพในแง่อะไรเงี้ยค่ะในแง่ข่าวสารแต่การส่งคำด่าทอการอะไรต่ออะไรแบบนี้ฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะคือตัวอย่างของความไม่มีอารยะ เพราะคำที่ส่งไปพูดไปเนี่ย เราถือว่าไม่เห็นหน้ากันหรือเปล่าคะหรือยังไงมันไปดึงเอาพลังส่วนชั่วของคนทั้งคนที่อ่านเนี่ยออกมาหมดเลย แล้วสังคมเราประสงค์อย่างนั้นเหรอคะ แต่ฉันคิดว่าไม่ใช่ถ้าเราเป็นมนุษย์ที่มีอารยะเทคโนโลยีต่างๆที่มันมีอยู่ มันก็จะถูกใช้ด้วยความปรารถนาดีถูกใช้ด้วยวิธีคิดดีๆมันก็เกิดเรื่องดีกับสังคมอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะว่าทำไมถึงเป็นสิ่งที่อยู่ในใจว่า อยากจะให้มีการศึกษา แบบไหนนะคะเราต้องช่วยกันหล่อหลอมยังไงดิฉันก็ไม่ทราบแต่ส่วนหนึ่งที่เชื่อมั่นก็คือว่า Fellow ของ มูลนิธิ Teach for Thailand เนี่ย จะมีของอย่างเงี้ยอยู่ในตัว และดิฉันเชื่อว่าไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ได้พูดแกล้งชมนะแต่ตามมาทั้งปีเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่านั่นน่ะคือสิ่งที่เขาควรจะได้ไม่ใช่เพียงแต่เขาไปให้กับเด็กๆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่อยู่ในสังกัดโรงเรียนกรุงเทพมหานครเท่านั้นแต่สิ่งที่ Fellow เหล่านี้ได้เรียนรู้และได้พอกพูนเข้าไปตรงนี้ค่ะ คุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ตรงเนี้ย อันนี้ไม่รู้จะได้มาจากที่ไหนนะถ้าเผื่อเขาไม่ได้เข้ามาเข้าโครงการมูลนิธิ Teach for Thailand นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าวิศวกรที่เก่งขนาด ได้ สามจุดห้า สามจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปแล้วก็ได้เกียรตินิยมนี่นะคะเขาจะสามารถไปเป็นผู้นำที่มีใจเพื่อคนตัวเล็กตัวน้อยหรือเปล่า อีกนานเท่านานค่ะ เราก็ยังคงมีคนที่มีความไม่เท่าเทียมทั้งในสถานะเศรษฐกิจและอะไรอื่นๆในโลกแห่งความเป็นจริงไม่มีค่ะที่คนจะเท่าเทียมกันทั้งหมด เรามีแต่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะให้โอกาสกับคนทั้งหมดทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกันเท่านั้น และสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องช่วยกันสร้างความเป็นธรรม อาจารย์ดรสมเกียรติกับที่ฉันทำไอ้ เรียกอะไรนะกฎหมายนะคะหลายเรื่องอุตสาหธรรมอุตสาหคิดดีนะคะวันนี้ก็แทบจะพังกันไม่เป็นท่าเพราะจิตวิญญาณคือกสทช.จิตวิญญาณที่ต้องให้เห็นกับเรื่องของ ประโยชน์ส่วนรวมต้องมาที่หนึ่ง นั่นนะคือคนที่ควรที่ท่านจะเลือกให้เขาไปเป็นผู้แทนของท่านที่จะทำหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรไหนและไม่ว่าจะเลือกด้วยแบบใดก็ตาม ถ้าเขาคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักไอ้นั่นน่ะอาจจะมีข้อผิดอาจจะไม่ถูกใจท่านก็ไม่เป็นไร ไอ้นี่ไม่พูดถึงการเมืองนะคะแต่พูดถึงว่าผลพวงแห่งการศึกษาที่เรา ต้องคิดได้คิดเป็นแล้วก็คิดเพื่อใครและทำไมถึงคิดอย่างนั้น ก็ จบแล้วค่ะ จริงๆ จริงๆ จริงๆอยากจะเชียร์ให้ทุกท่านอยากจะเชียร์ให้ทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ให้ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย การลงทุนทางการศึกษาเนี่ย การลงทุนเรื่องคน มูลนิธิ Teach for Thailand นะคะวันนี้เราก็ยัง พยายามหาภาคีนะคะจาก private sector อยู่มากเลยเพื่อที่จะเอาเงินส่วนนี้ค่ะลงมาทุ่มแล้วก็ทำเรื่องของพวกนี้ ด้วยความหวังว่าเราจะสามารถสร้างผู้นำที่มีหัวจิตหัวใจให้กับคนตัวเล็กตัวน้อยและเป็นมนุษย์ที่มีอารยะ แล้วก็จะได้ช่วยกันดูแลผืนแผ่นดินไทยช่วยดูแลสังคมไทยช่วยดูแลคนไทยให้อยู่ด้วยกันได้อย่างสันติไม่ต้องรักกันนะคะเพราะมันรักกันไม่ได้ง่ายๆแต่ว่าเราต้องอยู่กันได้โดยสันติเราคิดต่างกันเราก็พูดกันได้แต่ไม่ต้องด่าทอกันอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือความฝันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็น วิสัยทัศน์หรือเป็นอะไรไม่รู้แต่เป็นความในใจมากกว่าหลังจากที่ได้ อะไรอะมีส่วนเกี่ยวข้องกับมูลนิธิ Teach for Thailand ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางสำนักการศึกษาด้วยเหมือนกันมานั่งอยู่ในนี้หลายคนนะคะ ต้องขอบคุณที่เขาเชื่อในความบ้าของพวกเราเอาต้องว่าอย่างนั้นแล้วก็ยินดีที่จะบ้าไปกับพวกเรานะคะไปทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นนะคะวันนี้เราก็มีผู้อำนวยการสำนักการศึกษาคุณคนใหม่คือท่านจรูนเอา ยกยกยกมือ <laughs> สวัสดีหน่อย ท่านจรูนมีนธนาถาวร ใครไม่ชอบใจอะไรเรื่องกทมนะคะการศึกษากทมนะคะยกหูบอกเลย <laughs> เพราะว่าท่านเป็นผู้ดูแลต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆแล้วขอบคุณทุกท่านนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านในที่นี้ที่มา ให้เวลาวันนี้เป็นวันเสาร์ตอนบ่ายแล้วก็มาช่วยกันคิดช่วยกันทำเริ่มที่ตัวท่านเองได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะและสวัสดีค่ะ
ในลำดับต่อไปนะคะขอเชิญคุณวิชิตพลผลโภคค่ะ
เปล่า ตลกคือพูดจนจบแล้วยังไม่ได้เปิดเลยใช่ไหมคะเปิดงานก็ขออนุญาตเปิดงานนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญคุณวิชิตพลค่ะคุณวิชิตพลผลโภคเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิ Teach for Thailand นะคะ มอบของที่ระลึกให้ท่านรองผุสดีค่ะ